สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะกับช่องมาริสา channel เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่กับอโกลนีมาหรือว่าต้นแสงเงินแสงทองกันนะคะอโกลนีมานะคะมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ แต่วันนี้เราก็จะพามาดูลักษณะของต้นแสงเงินแสงทองที่เจริญเติบโตและแข็งแรงนะคะ พืชตระกูลอโกลนีมานะคะ แต่สิ่งที่ร้ายที่สุดนะคะที่เป็นศัตรูของอโกลนีมาตอนนี้นะคะ ถ้าอยู่ในช่วงหน้าฝนนะคะ หรือว่าเราปลูกอยู่ใต้บ้านในบ้านบริเวณบ้านนะคะ ที่เจอกับเจ้าตัวหนอนตัวร้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอโกลนีมาที่เขาชอบกินนะคะ แล้วก็ยังมีมณีแดงนะคะ แสงเงินแสงทองเขาก็กินไปยอดไปเกือบหมดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ เจอแล้วตัวร้ายกาจแบบนี้นี่เองค่ะ วันนี้เรามากำจัดศัตรูพืชกันดีกว่านะคะ ตัวร้ายตัวหนอนตัวนี้นะคะ เห็นแล้วบางคนก็รักบางคนก็ชอบนะคะ แต่มันก็เป็นอันตรายกับต้นไม้ของเรามากๆเลยค่ะ อุ้ยดูตัว บางทีก็ดูน่ากลัวมากเลยค่ะ แต่บางคนก็ชอบนะคะว่าเขาน่ารักนะคะ แต่เขาก็เป็นอันตรายกับต้นไม้ของเรานะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาจัดการพาเพื่อนๆมากำจัดศัตรูพืชแบบนี้ดีกว่านะคะ ก่อนที่ต้นไม้จะไม่เหลือใบให้เพื่อนๆได้เชยชมกันเลยนะคะ เห็นแล้วแบบเอ้ย จะทำยังไงให้เขาออกไปดีเนาะ ไปค่ะเรากำจัดกันดีกว่าค่ะ ฉีดใส่หัวมัน ค่ะเพื่อนๆเรามาทำ สิ่งที่ทำให้ตัวหนอนของเรานะคะออกจากเราฆ่าเชื้อ ตัวหนอนด้วยวิธีง่ายๆกันดีกว่านะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ1ช้อนค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ ในกระบอก ฟอกกี้ของเรานะคะ แล้วก็เพิ่มการ บำรุงต้นไม้ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จค่ะ แค่นี้ค่ะง่ายๆนะคะขั้นตอนการทำนะคะ เสร็จแล้วก็เขย่าฟอกกี้นะคะฟอกกี้ที่เราใส่ไปนี่เราก็ใส่น้ำเกือบเต็มเลยนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็เขย่าฟอกกี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำไปฉีดพ่นต้นไม้ที่มีตัวหนอนมาชอนชัยกันได้เลยนะคะ เขย่าด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะหลังจากนั้นเราก็นำไปฉีดต้นไม้ที่มีหนอนมากัดกินใบไม้ของเราได้เลยนะคะ ฉีดไปเลยนะคะตามใบตามนี่นะคะเพราะว่า ป้องกันได้ดีเยี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะสูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆ สนใจนะคะง่ายๆนะคะแค่นี้ตัวหนอนก็จะไม่มากินต้นไม้ของเพื่อนๆแล้วนะคะเดี๋ยวดูสิคะเพื่อนๆดูค่ะเขากัดต้นไม้จนแบบ ยอดเข้าไปหมดแล้วค่ะ เราก็ได้ทั้งการบำรุงและการ ไล่หนอนไล่เพลี้ยไล่แมลงไปด้วยในตัวเลยนะคะ และต้นไม้ของเพื่อนๆก็จะแบบนี้เลยค่ะสวยงามแบบนี้นะคะไม่มีศัตรูพืชมารบกวนนะคะ นั่นก็เป็นมี ไม้มงคลนะคะอโกนิมาแสงเงินแสงทองนะคะลองหามาปลูกกันดูนะคะแต่ถ้าเจอตัวหนอนมากัดกินก็ลองดูสูตรนั้นได้เลยนะคะที่แนะนำเพื่อนๆไปนะคะ สวยงามมากเลยนะคะดูต้นเขาอวบอิ่มนะคะแล้วก็ลำต้นก็ต้องการ สีสันเด่นชัดสวยงามต้นนี้ก็กำลังมีดอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อโกนิมาอย่างที่บอกนะคะว่าเขาต้องการแสงแดดนะคะ ถ้าเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอเขาก็จะมีสีสันสดสวยแบบนี้นะคะ งามแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็คลิปนี้เราก็มาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมาริสา channel นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมต้นไม้สวยๆพร้อมเคล็ดลับดีๆ วิธีทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ